คลิปนี้ก็ มาอยู่กับฟ้าอีกแล้วนะคะ ก็อยู่ในกิจกรรมของทรชนที่กลับมาอีกครั้งนะคะ รอบนี้กลับมาแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะ เดี๋ยวฟ้าพาไปดูนะคะว่าฟ้าเนี่ยเกลือขนาดไหนนะ จริงๆคือฟ้าสุ่มไว้แล้วนะ ก็ เออไม่ได้อัดนี่ค่ะ ความเกลือ คือฟ้าเล่นตัวผู้หญิงไง แล้วแบบคือฟ้าอยากได้ชุดน้องโตเกียว เอาจริงไหมคือฟ้าจะสุ่มกี่รอบก็ได้ตัวผู้ชายก่อนตลอดเลยค่ะ ฟ้ารู้สึกอกหักไงไม่รู้อ่ะ คือตัวฟ้าไม่ได้เล่นตัวผู้ชายนะคะ แต่ก็ รู้สึกคุ้มไหม <laughs> มันก็คุ้มนะ แต่ เออมันก็คุ้มอะแต่คือบางทีก็ เอองบมันน้อยเนาะ ก็ออกตัวผู้หญิงก่อนก็ได้นะคะ นี่ทุกคนนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมในตอนนี้นะคะ ก็ทาง Free Fire นะคะก็จะแจกชุดนี้นะคะ เป็นแพ็คเต่าดำสวรรค์ค่ะ ก็จะแจกฟรีนะคะ แต่ว่า จะฟรีนั้นคือมันต้องมีเงื่อนไขนะคะ ทุกคนจะต้องทำภารกิจค่ะ ของฟรีบางอย่างก็ได้มาไม่ง่ายนะ และอีกอย่างชุดนี้นะคะ มันก็ โอ้โห ดูดิ มันมากับหลายชุดอะมันมีทั้งเสือใช่ปะเออ แล้วก็มีฟินิกซ์มีอะไรมากมายนะคะ แต่ดู นี่เต่านะ เขาก็มาแจกนะคะ ชุดเจ้าตัวนี้อาจจะไม่ได้สวยหรืออาจจะไม่ค่อยมีใครสนใจนะ แต่คนส่วนใหญ่สนใจในทรงผมมันนะคะ กิจกรรมเนี่ยก็คือเก็บโทเค็นรูปกุญแจนี้ไว้นะ เพื่อเอามาปลดล็อกนะคะ แต่ละตัวก็ใช้ ประมาณสองนะคะ ในสาม ในสองช่องแรกนะ ช่องที่สามก็ใช้ห้านะคะ ห้าอันเลยก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยในการแบบเก็บนะ แต่ทุกคนสามารถเล่นในโหมดธรรมดาแล้วก็ เก็บกุญแจนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าโหมด สี่สี่ ฟ้าไม่แน่ใจนะ ฟ้าเล่นทีไรก็ไม่เคยจำ เราได้แต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน น่ารักอยู่นะ พอใส่กับหัวเนี่ย ก็จะพาไปเล่นโหมด สี่สี่ แบบชิลๆนะคะ กับชุดทรชนที่เพิ่งกลับมานะคะ บางทีก็จับคู่เร็วมาก บางทีก็จับคู่นานมากเลยทุกคน เมื่อกี้ฟ้ากดเปลี่ยนโหมดค่ะ แล้วมันก็ เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ คือแบบจับคู่เร็วมากเลยทุกคน โอ้ โห สีฟ้าบักปะเนี่ย แล้วทุกคนเขามาต่อยฟ้าทำไมอะ ทำไม ทุกคนแพทใหม่มันมีให้แบบปิดเปิดร้านค้าได้ แล้วก็ที่ชุบได้นะคะ แต่ฟ้าว่าเปิดไว้เหมือนเดิมดีแล้วค่ะ แบบปิดแล้วมันดูโล่งตาแปลกๆอะ เออ เวลาจะแลกของด้วยเราก็ถ้าปิดเราก็ไม่เห็นเนาะ ฟ้าไม่ได้เอานกมาค่ะทุกคน ฟ้าเอาเจ้าเดกิมานะคะ เอาไว้แบบเปิดตำแหน่งศัตรูนะ แต่แบบเออตำแหน่งศัตรูปกติเอาไว้ใช้กับ สี่ วี สี่ เนาะ มันจะง่ายกว่า แต่จริงๆโหมดปกติธรรมดาก็ได้นะ ก็ได้แหละ โอเคค่ะทุกคน ที่นี้ฟ้าคอง คือฟ้าอาจจะเล่นไม่จบนะ เพราะว่าฟ้ากาก นี่ค่ะทุกคน เราเจอไอเทมพิเศษ ฟ้าชอบรถแบบเออรถมอไซค์เนี่ย คือแบบมันขับมันมากเลยทุกคน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บุญเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไว้ค่อยไปแว้นกันค่ะ ฟ้าขอแบบเออเอาเก็บของก่อนนะ จริงๆปืนไอซ์กันไม่จำเป็นนะคะ ถ้าเรามาคนเดียวเนาะ คือถึงเอามาก็ไม่รู้จะยิงใครทุกคน ยิงให้ตัวเองมันก็กระสุนมันไม่กลับหลังอะถ้ามากับเพื่อนนี่คือจะเป็นไอเทมพิเศษที่ฟ้าต้องมีเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนคือมันเงียบเกินไปแล้วอะเดี๋ยวฟ้าจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปขับ around นะคะ รถอยู่ไหน ปืนที่ดือ ในยามนี้นะคะ ถึงเอา เอ็ม หกสิบ ไปงัดหน้าใครตอนนี้ก็ตายเปล่าค่ะทุกคน ไปเลย โอ้โห ฟ้าชอบขับมอไซค์มากกว่า มากกว่ารถแบบเออบิ๊กฟุตหรือรถยนต์อะไรเนี่ย มันขับมันมากดูดิ เสียงเบรกเร็วเกินไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่นี่นะทุกคนคา ตูลิสติว่า เอาเป็นว่าเกมนี้จบตอนไหนก็ให้มันจบตอนนั้นนะคะ คือจะมารีวิวเสื้อเฉยๆทุกคน เสื้อที่มาพร้อมความเกลือ โอ้ย ไม่นะ จริงๆคือพามาดูความกากค่ะทุกคน เอาจริงคือถ้าขับเองจะมันกว่าซ้อนเพื่อนนะทุกคน มันมันแปลกๆไงไม่รู้ แต่ฟ้าไม่ค่อยชอบมุมกล้อง เลี้ยวค่ะ เลี้ยว ถอยกลับ ครับ ไปต่อ เอา สวย จอดได้สวย อ้วนเลนตั้งนานก็ไม่ดู ดู อี พี เต็มแล้วยังจะมากินเห็ด ทุกคนคะ ขอเดินลงดีกว่า เสียงมันดังเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อจากนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวเป็นชุดผู้ชายด้วยเลยนะ เป็นเซตเลยนะคะ แบบไม่ปรับแต่งอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในโซนฟรีสไตล์เนาะ จริงๆฟ้าเล่นเกมไม่เก่งจริงๆอะฟ้าแบบบอกเกือบทุกคลิปเลย อืม เอ้ย ทุกคนมาจากคน เออ คือทุกคน ทำไม แต่เมื่อกี้ฟ้ากำลังจะเปิดโคโน่ค่ะ แต่นั่นแหละค่ะทุกคน อยากจะเปิดเขาแต่ก็ อืม ดูเขายิง genius โอเค เราก็เข้ามาในโซนฟรีสไตล์แล้วนะคะ ถามว่าทำไมชุดผู้หญิงเมื่อกี้ถึงไม่เข้ามาในฟรีสไตล์ไปเลยทีเดียว คือเอาจริงค่ะทุกคนคืออยากเล่นด้วยแหละ แต่แบบเออ ก็ตายโง่แบบนั้นเกมเลยจบไว ทุกคนคือจริงๆฟ้ามีหน้ากากอันนี้อยู่นะ แบบเอามาใส่ได้เลย คือตอนนั้นจำไม่ได้ว่าเอามาจากไหนอะคือมันแยกหน้ากากได้เลยค่ะ หรือว่าน่าจะมาพร้อมชุดทรชนมั้งไม่รู้อะฟ้ามีอีกชุดหนึ่งด้วยเดี๋ยวไว้รีวิวอีกทีนะคะ อันนี้คือรีวิวของที่มาแบบกลับมาอีกครั้งนะ ชุดผู้ชายก็ทรงผมนะคะ มีหน้ากากติดเหมือนชุดอะน้องโตเกียวนะคะ ที่ฟ้าไม่ได้แนบรูปไว้ เดี๋ยวจบจากนี้นะคะ จะรีวิวทีเดียวเป็นเซตเดียวไปเลยนะคะ แบบไม่สวมใส่อย่างอื่นนะคะ ดาบไม่เกี่ยวนะ คือฟ้าเอามาเฉยๆดาบกับมันไม่เกี่ยว คือชุดผู้ชายก็เนี่ยค่ะทุกคนดูดิ กางเกงก็เท่อยู่นะ ทุกคนเห็นชัดขึ้นปะดูดิ <laughs> คือชุดผู้ชายก็แล้วแต่คนจะชอบนะคะ ก็มีความเก๋ไปในตัวนะ ดูมีอะไรห้อยตรงติง มีเอฟเฟกต์ที่เสื้อผ้าด้วยค่ะ เหมือนชุดของผู้หญิงเลย ทุกคนนี่ก็เป็นหน้ากากนะคะ คือเหมือนกับไอ้ตรงผมเลยเห็นปะ ฟ้าก็จำไม่ได้นะคะว่าได้มาจากไหนนะ โอเคค่ะ มาดูที่ตัวละครของผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวขอใส่แบบครบเซตไว้ก่อนเลยนะ ทุกคนคือมันจะมีสัญลักษณ์แบบของเรื่องทรชนบุรี ทรชนบุรี ทรชนบุรี
ทรชลบุรี
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ฟ้าพูดอะไรเนี่ย ของของเรื่องทรชนคนปล้นโลกนะคะทุกคน ทำไมฟ้ารู้สึกอายจังเลย ไม่นะ คนลืมทรชนบุรีไปนะคะ ติดมันจะพิกา นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นน้องโตเกียวนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวหน้ากากไม่เกี่ยวนะคะ หน้ากากไม่เกี่ยว เดี๋ยวขอใส่ครบตีมใหม่อีกทีหนึ่งนะ นี่ทุกคน เป็นไงคะ สวยไหม แล้วแต่คนชอบนะ ใครที่ชอบเออดีไซน์หรือว่าเรื่องนี้นะคะ ก็ซื้อเก็บไว้นะคะ เป็นคอลเลกชัน ไม่เชิง collab รอบสองค่ะ แต่เอากลับมาขายอีกรอบหนึ่งค่ะ get ไหม เออ น่าจะประมาณนั้นนะ หรือเปล่า แต่หน้ากากนี้คือไม่ใช่ของอ่ารอบนี้นะคะ เป็นของรอบที่ผ่านมานะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเอฟเฟกต์มันลอยแบบ โอ้โห ลอยแบบสวยมาก ดูเด็อืม ดีไซน์สวยมากค่ะทุกคน และเสื้อตัวนี้นะคะ ก็สามารถ match กับกางเกงได้หลายรูปแบบนะคะ เอ้ยน้องมีเขาด้วยปะ เฮ้ยน้องมีเขาด้วย มีแบบปล่อยผมสีแดงๆ เอ้ย เท่อะทุกคนดูดิ ส่วนรองเท้าก็โอ้โห เซ็กซี่มาก เออ น่ารักดีค่ะทุกคน ใครชอบก็อย่าลืมเก็บไว้นะ นี่ค่ะทุกคน ไอเทมสุดพิเศษนะคะ ไม่ใช่รอบนี้นะ เป็นของรอบที่ผ่านมานะคะ คือเป็นชุดทรชนในรอบแรกที่เข้ามาเลยค่ะ ดูสร้อยดิทุกคน <laughs> เท่มากอะ แล้วมีรอยสักด้วยนะคะ อันนี้หน้ากากคือของมันเลยนะ ไม่ใช่หน้ากากแยกที่ฟ้าแบบเอามาใส่นะคะ ดูทรงผมดิ เดาไม่ออกเลยว่าใคร ดูชุดดิทุกคนคือไม่ค่อยมีใครใส่เลยนะ คือมันไม่น่าจะสะดุดตาคนอื่นหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะไม่เอาเพราะว่าชุดนี้มันแยกเซตไม่ได้นะคะ มันต้องใส่แบบ all set เลยนะ นี่ก็ส่วนของรองเท้านะคะ แล้วก็กางเกงนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พูดกันยืดยาวมาก จุดประสงค์ก็คือแค่จะมาให้ดูความเกลือแล้วก็รีวิวชุดด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะฟ้าต้องขอลากันไปก่อนนะ นะคือเสียงหลงมาก บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ